บัดนี้เด็กน้อยเล่นกันแต่สมัยตะกี้เพิ่นว่าจ้ำหมู่หมี่หมู่หมกหมู่มนละหักคอคนใส่หน้านกกดหน้านกกดหน้าลิงหน้าลายหน้าผีพายหน้ากิกหน้ากอมหน้าอ้อมล้อมหน้าสันหน้ายาวควายอีเหล่ไปบ้านเก่าไม่ฝ่ายต่อไก่กับฝ่ายต่อองค์บอกสมมง สมเฉียวบักสมเฉียวเข้าฝักเข้าฟันไทยเวียงจันทน์ถือแหวนข้างซ้ายยายมอมซอมแซม บาดนี่แม่ล้ำอันนี้แม่ล้ำมาแต่สมัยก่อนล้ำไปเป็นยังไงได้พี่น้องล้ำไปได้บาดเนี่ย สมัยพ่อใหญ่อัศจรรย์บอระบือเล่าล้ำสางโบสถ์เนาะพี่น้องเล่าผันถือคองขึ้นหน่วยหนึ่งผันว่า มองหัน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  สาธุเด้อผู้ขาเว้าจังสีบ่ให้ลูกไผเสีย ผู้ขาเว้าจังสีบ่ให้เมียไผห่างต่อไปนี่เมืองบ้านหุงเจริญทรมานเอ่ยมอง หัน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  ต่อไปนี่ดงพญายินกาสิกายเป็นบ้านดงล้านกาสิกายเป็นทุดงล้านกาสิกายเป็นธงผู้เขาวงกาสิเป็น อีหยังมันบ่ดังบ่ แค้นบ่ดัง พี่น้องอย่าเพิ่งนั้นดนตรีก็โชกันผู้เขาวงกาสิเป็นยอดแก้วคนวายอยู่สู่ปี ทรมานเอ่ยมองหัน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  ต่อไปนี่อิวกาสิได้หอยฟ้า อิวก็คือมองเฮ็ดมอง เฮ็ดเสือเฮ็ดแพ้เฮ็ดผ้าเฮ็ดสินเฮ็ดหยังเฮานี่พี่น้องสมัยแต่ก่อนเพิ่นกินฝ่ายก็หยัง โอนแล้วครับ100ขอบคุณเด้ออีพี่เอ้ยให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อพี่เด้อต่อไปนี่อิวกะสิได้หอยฝาลาในกะสิได้ให้นำผู้สาวเติดที่เตือนทั้งสากตำและสากซ้อมสิให้ใส่โคกมองทรมานเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเกียบแล้วขอขอบพระคุณผู้เพิ่นเป็นพี่เด้อโอนเงินมาให้หมอรองหมอลำขอบพระคุณหลายๆให้ขึ้นลอยเท่าพันเท่า10 ล้านพันล้านขึ้นเด้อเอาบัดนี้เบาๆหลายใหญ่ห่างพี่น้องมีแต่ว่าขอยาวเอายาวซะบัดเนี่ยหรือสิเอาตังไว้ติ บ่ท่านเตยดอกพี่น้อง โอ้ติเอายาวซะบัดเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยหมอลำก็คือสิตายบ่เป็นเด้คันได้ยินเสียงแคนเสียงพิณมันโลหาวโลดซืนโลดเนาะพี่น้องเนาะผู้ป่วยไก่เศร้าป่วยซะเด้อผู้เจ็บไก่เศร้าเจ็บซะเด้อผู้ม่วนไก่ม่วนยิ่งไปเด้อ ปากกระมินพ่อปากด้วยสัว บัดนี้สิยองหมอแค้นจักหน่อยโอ้ยเป่ามากกระดนละพี่น้องบ่มีไผยองแล้ว ยองเล่าจังหน่อยนี่แหละหมอแค้นเนาะหมอแค้นสามกงกินกงหนึ่งละหูสั้นช่องร่องกินกงสองละหูสั้นสี่ลีกินกงสามกงสี่เห็นหีหมีหว่าแม่หนึ่งเหตุทานหมอแค้นเหนื่อย ไป ม่วนบ่เนาะพี่น้องเม่นแน่เด้อแซ่แน่เด้อ ขอบคุณเด้อติดตามว่าเศร้าว่าสัน เอาหันนี้ดึกมันแล้วสันจอนละฟอนแอนดึกมันแล้วสันจอนละฟอนแอนสูดชะแนนเด้อละแม่ละไว้เนิงไว้เนิงไปลำตอนใส่แขนตอนตีแต่ละแขนละเป่าลำสับสองมือนับใส่แขนไล่หน่อยละกันหมอแขนไข่ แขนไข่สมาดีแต่ละแม่ผู้สาวผู้ใจไปหลงเดาใส่ป่าเป่าอีกเบิ่งเด้อละแม่ละก้อนนานก้อนหน้าไอปีหมอแคนเดาแบบสุดชันแนนแบบลมพัดไผ่ขันเล่นลูกน้อยขันเล่นลูกใหญ่ขันเล่นลูกน้อยขันเล่นลูกใหญ่ซับโปไปนำเป้าแบบมอนกาดำเป่าแกนละเกานั้นเสียงแคนจันละจันยืนลำต่อมาแกนละเล่าบนนี่ยืนได้โซนลายวานแล้วใหญ่ว่าวานแล้วใหญ่แล้วใหญ่ออกทาสารคามเฮ็ดจังหวะงาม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 ใส่แขนไล่หน่อยไล่หน่อยขันบอยมากำนี่ก็เป็นละบ้านสวยบ้านสวยไว้กันตึมเดินละแม่ละออกเล่น ออกเล่นหลูลวงสวงใจจากทันใดออกถากันตึมลืมมือลืมเมาอย่างใดวันนี้โง่มาเล่นกันแล้วเติมอีกจากหน่อยอีกจากหน่อยละผู้สาวหน้าหันก็มาผ่อนใส่กัน นี่แหละเนอพี่น้องโอ้ยมวนหลายหมอแค้นก็เป่าดีปันเทวดาหมอลำก็ลำดีปันหมาเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบพระคุณพี่น้อง302คนเด้อพี่น้องเด้อให้อยู่เย็นเป็นสุขซะเด้อ ขอบคุณเด้อสุดยอดครับลำดีขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ กันตึมกันตึมละกันต่อยกันตึมกันตึมละกันต่อยมาแข่นหำม้อยเดี๋ยวสามกระเซิมตรวจดูละถ้าเด้อพินเดิมตรวจดูละถ้าเด้อพินเด้อโอ้ไม่เป็นท่าหมอยไหลจังเลย คนฟังไม่ได้คนละอ้วนอ้วนหมอลำไม่ได้คนละจ่อยจ่อยคนอ้วนคนจ่อยก็หมออีไหลเหมือนกัน หมอลำละบ่เคยรักใคร หัวใจขาดใครเข้าจอง หัวใจสี่ห้องว่างเปล่าเสมอ เสมอ บ่มีใครเพ้อละเมอจับจอง สองแก้มนี่กำลังเต่งตึง สองเต้านี่กำลังเหี่ยวดีละ ตัวนั้นก็เหี่ยว ตัวนี้ก็เหี่ยวของเหี่ยวบ่เลย บ่เคยให้จะมาจองไว้เด้อ บ่เคยให้จะมาจองไว้ของทางในก็สิมอบให้นี่ให้ เฮ็ดฟรีเด้อแม่นละก็ได้ มาแม่นั่นยันอยู่นั่นนั่น ลันนานวลนวลนี่นาม ลันนานวลนวลนี่นา หางตาติงบำติงบำ หางตาติงบำติงบำติงบังติงดังติงบังติงบำสู้ หมอลำแม่เจ้าบ่อยากได้ไผ หมอลำแม่อ้ายพันอยากได้ มันเจ็บในในใจไผ มันเจ็บในในหัวใจอ้าย เอาลงทางเต้ยซะบัดเนี่ย ม่วนบ่น้อพี่น้องเอ้ย ยินเสียงเสียงดัง ยินเสียงเสียงดัง ข่อยเงี่ยหูฟัง บาดใดข่อยขอตามไปกินลาบงัวหานำแน่ มันคักแท้แล้วคันลาบก้อยซอยแซ่ ใส่บีแลแล มันคักแท้แท้คมอำลำ มันคักแท้แท้คมอำลำ คืนบอกสองสาวเต้าลงคอจักสองกึบ ใจเต้นตึบตึบว่าทำให้ม่วนชวนในเมื่อละได้รำ ได้ร้อง ได้ท่อง ได้รำ ได้ฉ่ำ ได้ชื่น บ่แน่ มื้ออื่นเราอาจนอนหงายบ่หายใจ เราอาจนอนหงายบ่หายใจ มรดกของภาคอีสาน คู่กันมานานหลายหลากสาขา เสียงพิณเสียงแคนแว่วมา เสียงพิณเสียงแคนแว่วมา ลำจ่ายผญาบ่หรือว่าลำเซิง กลองยาวเสียงดังเปิดเปิง กลองยาวเสียงดังเปิดเปิง มาเต้นลำเซิงนี่ใส่บุญบั้งไฟ เสียงพิณดังก้องไปไกล เสียงพิณดังก้องไปไกล โปงลางเสียงใสทั่วถิ่นอีสาน มรดกมาแต่โบราณ สืบสานละปู่ตายาเฒ่า เสียงพิณเสียงแคนดังเร้า อีสานบ้านเฮามีแต่เสียงแคนสุดสะแนน ไล่ซอยลำเป็นเสียง พลอยๆ เป็นเสียงอ้อยเด้อเจ้า เสียงอินเสียงพิณดังเป็นสลับซับซ้อน หันติ้วนี่เข้าใส่กันนี่มันละจังม่วน จังม่วนละเสียงนวลเสียงนุ่ม จังม่วนละเสียงนวลเสียงนุ่ม เชิญมาเบิดซุมมาลำเซิง มาลำเซิง